โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม RUN ZEEDZAD และในวันนี้เราก็จะมาเล่น map Plant vs Noob นะ โอเคนะก็เดี๋ยวในวันนี้เราก็จะมาเล่นกันเลยดีกว่า ผมก็ยังไม่เคยเล่นเลยนะ ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไง น่าจะเหมือน Plant vs Zombie โอ้มี noob ทั้งหมด4ตัว โอ้มีพระอาทิตย์ลงมา โอ้เก็บเลย โอ้ตอนนี้เราได้แล้ว มันมาแถวเดียว โอ้ตั้งเลย ไหน โอ้มาแล้วตัวหนึ่ง ไหนพ่นไหน ไหน ทุย โอ้มันไอ้นี่ มันเร็วมาก นะครับ โอ้ โอ้ มีเสียงอู่ด้วย โอ้มี101แล้ว อยู่โอ้พร้อมกันเลยเหรอ โอ้ อืม อืมอืม อืมอู้ อู้ตาย ตายอีกไหม อู้ตายเย้ ได้ตังค์ ต่อไปอะไร โอเค ไหนไม่เห็นให้ดอกไม้เลยโอ้มาแล้ว โอ้ เราเอาดอกไม้มาเยอะๆนะ ผลิตดอกไม้ เอ้ยไม่ใช่ผลิตดอกไม้ผลิตพระอาทิตย์ เก็บสิ เก็บสิ กดไม่ค่อยติด โอ้โห ตั้งเลย เหลืออีกตัวเดียวให้มาหน่อย ขอพระอาทิตย์หน่อย ถุย ถุย โอเค โอ้ โอเค ตัวละ50 บาทเอง ไม่แพงเท่าไหร่ โอ้ยมีเหรียญด้วยโอ้ได้10 บาท เก็บไว้ ใช้เลย10 บาทใช้อะไรได้ เราก็ฆ่าหนูไปเรื่อยๆนะครับ ตัวผลิตดอกไม้พอแค่นี้ก่อน เก็บมา อุ้ย a big wave a big wave of noob มาแล้วเวฟใหญ่ big wave big wave noob เอาตัว อะไรนะ มันชื่ออะไรวะ จำไม่ได้แล้วนะ พีนัทใช่ไหม ถูกหรือเปล่า โอ้โห ดูมันยิงดิ สองอันติดกัน ไม่ตายไหว โอ้ตาย <laughs> เย่อุ้ย เริ่มมีนูบใส่หัวเบคอนมาเลยโก้ ตั้งดอกไม้เยอะๆนะ ดอกไม้ ตั้งเยอะๆ เยอะๆ เยอะเรื่อยๆ เยอะมากๆ โอ้
ไม่มีใครสนใจเลย
ยังไม่ต้องสนใจ รอก่อน อย่าพึ่ง โอเค อยู่แถวไหนแถวนี้ โอ้ แถวล่างมาแล้ว แถวล่างมาตัวหนึ่งแล้ว ตัวเบคอนมันคืออะไรอ่ะ มันคือยังไงอ่ะ แข็งแกร่งขึ้นเงี้ยเหรอ อาจจะใช่นะ ไม่มีตัวไหนให้ดอกไม้เลยโอเค โอ้ เอาตังมาหน่อย ปิ้ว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  ปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้ว โอเค ตั้งไปเรื่อยๆนะครับ ตายสอง แล้วก็ตั้งอันนี้ โอเค อู้อีกแล้ว โอ้ เก็บมา โอ้ เบคอน เบคอนแข็งแกร่ง โอ้ เชี่ย เลือดแทบไม่ลดเลย อ้าวเวนผิดแถว <laughs> ไม่นะ ผิดแถว รีบไปหน่อย แถวนี้สวย โอ้ ผมร่วงแล้ว noob ผมร่วง โอ้ big wave noob big wave อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไร big wave big wave big wave โอ้ย โอ้โอ้โอ้ยิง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 เร็วยิงยิง ยิงไปยิง ยิงยิงเออสวย ตายไปซะอู้ไปเลย โอเค นี่นะนี่โอ้เบคอนมาอีกแล้วเบคอน เบคอนเบคอน ตายผมร่วงแล้ว เย่ วางต้นไม้ไปก่อน วาง sunflower ไปก่อน โอ้ noob ตัวแรกของเรามาแล้ว โอเคตั้งไปเลย โอ้100เลยเหรอ ในเกมมันราคาเท่าไหร่100เหมือนกันเหรอ ไม่ใช่50 บาทเหรอวะ100เลยเหรอแพงจังวะ เนาะโคตรแพงเลย โอ้มาแล้ว เก็บพระอาทิตย์ ตั้ง ยิง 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 เอาตังค์เยอะๆไว้ก่อนนะ ตั้งไป ยิงยิงอู้ ตาย อือ อืออืออือ อือ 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 ตังค์จะ200แล้ว200โอ้โหผลิตพระอาทิตย์เรื่อยๆ ยังไม่มีพั่วเหรอ พระอาทิตย์มาเรื่อยๆนะครับ เก็บเหรียญโอ้มีเหรียญเก็บเหรียญ โอ้ ชอบเสียงตายว่ะ เสียงคลาสสิกจาก Roblox เลย โอ้พระอาทิตย์มาเรื่อยๆยังไม่ขาดสาย แล้วเราก็จะตั้ง วอลนัทลงไปโอ้ โอกิโนเต้น <laughs> เอาเก็บพระอาทิตย์ไม่ได้ แต่ก็พอได้อยู่ โอ้ มายังไม่ขาดสาย พระอาทิตย์มายังไม่ขาดสายอุ้ยตรงนี้ไม่มี <laughs> ตายอีกอะ โอ้ยตรงนี้ ต้องมี ไอ้วอลนัทไว้แล้ว ไม่ได้แล้ว มีตัวนี้เยอะๆโอ้เต้นด้วยโอ้เต้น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  เวลากิน <laughs> ไม่ใช่ท่ากินท่าเต้น เชี่ย บิ๊กเวฟยังไม่มาเหรอหรือมาแล้ว โอ้ผมร่วงแล้ว โอ้ พระอาทิตย์โคตรเยอะเลย พระอาทิตย์มีสุดเท่าไหร่อ่ะ เยอะสุดเท่าไหร่ ไม่รู้นะ โอ้ เก็บไป โอ้ตายตายโอ้ตายตาย เก็บมา เก็บมา เก็บมา
เต้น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 
<laughs> โคตรชอบเลย ท่าเต้น อุ้ย ไม่นะ โอ้ไม่ตาย ตั้งสิ ตั้งไม่ได้ โอ้โน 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 ตั้งไม่ได้ โอเค เต้นเร็ว เต้น เต้นเข้าไป <laughs> เต้นไป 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 โอ้ตังผมมี1,200แล้ว ไม่ไหวแล้ว โอ้ระเบิดเลย ไม่รู้แล้ว ตั้งไปก่อน นูบจะมาตอนไหน โอ้ มาแล้วตัวหนึ่ง โอ้ นูบธรรมดา รอก่อน โอเค ตั้งเลย ถุย แปะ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  ถุย ถุย ไป ถุย ไป ถุยไปเลย ถุย ถุยน้ำลายใส่หน้า โอ้ ตาย ตายไปซะ เดี๋ยวผมจะวาง สลับกันนะ เก็บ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 เอาเก็บสิ เก็บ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  สวยงาม โอ้ตาย โอเค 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 โอ้ สวยงาม ตามท้องเรื่องเลย นะครับ ยิงไปเลย แปะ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 ไปเลย แถวหน้าเราก็จะวางเป็น อันนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะวางเป็นอันนี้ อย่างนี้แหละ นี่ แปะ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 ไม่ขาดสาย โอ้ มีเบคอน ผสมนูบกลายเป็นเบนูบ <laughs> โอ้พระอาทิตย์เยอะมาก โอ้เยอะเยอะเยอะมาก โอ้ผมร่วงแล้ว นูบผมร่วงแล้วท่านผู้ชม โอ้นี่ไงนูบใส่สปริงคืออะไรอ่ะ โอ้เลือด เลือด แล้วมันเป็นตัวกระโดด มันกระโดดได้ งั้นกระโดดข้ามไปเลย โอ้กินกินโอทาเต้นโอทาเต้นเนอะกิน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 โอ้ตายเลย <laughs> โอ้ นูบมีสปริงอยู่บนหัวคือกระโดดได้อะ โอ้ไม่เคยรู้มาก่อน มันน่าจะเป็นไอตัวที่มีไม้แน่เลยเหมือนในเกม น่าจะใช่นะน่าจะตัวเดียวกัน โอเค ยิงยิง ยิงไม่ขาดสายเลยนะ โอเคโอ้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  อย่างนี้เราต้องวางสปริงไว้เอ้ยเราต้องวางวอลนัทไว้ข้างหน้าเวลามันกระโดดข้ามมามันก็จะกินกินกิน โอ้ตาย แล้วก็วอลนัทสวย เวลากระโดดปุ๊บนี่มาแล้ว กระโดดมาปุ๊บกินวอลนัทข้างหน้ามันบั๊กนะแล้วมันก็จะกินกินกินแล้วมันก็จะตายโอ้ แผนการล้ำยอดจริงๆนี่ไงเห็นไหมมันกินแล้วมันก็ตายอู้ หัวหลุดกันเลยทีเดียวโอ้ยโอ้ยโอ้ยพระอาทิตย์พระอาทิตย์เยอะมาก ไม่ไหวแล้วโอ้ยตูม เก็บตังก่อน เก็บตัง เว็บสุดท้ายแล้วใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหม ท่านผู้ชมมีไม้อะไรอยู่ตรงนั้นด้วยเห็นไหม มันคืออะไรอ่ะนูบเหยียบแล้วนูบอะไรอ่ะเป็นอะไรมันคืออะไร อะไรกัน ผมไม่เข้าใจ โอเคช่างมัน วางไปก่อนเฮ้ยมาแถวแรกเลยเหรอแถวนั้นเลยเหรอ แถวตรงนั้นที่มีไม้อะนะ ผมว่ามันจะฟาดหน้ามันไหม ตาย แน่นอน เหยียบอู้ฟาดหน้าอู้ตายเลยโอ้ โอ้อะไรกันนี่โอ้ my god เฮ้ยมาแล้วตัวแรก อย่าพึ่งเก็บเงินก่อน อย่าพึ่งรีบ เก็บเงินก่อน โอเค100ผึบวางไปเลย โอ้มาแถวล่างวางไปเลย โอ้ทำไมมันมาเร็วกว่าปกติ แต่ตัวเยอะมากเลยนะ โอ้ยมาอีกแล้วอ่ะ ดีไม่ใช่ตัวสปริง โอเค วางไปเลยโอ้มา2ตัวเลย พวกนี่มันถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะขุดตัวที่เราวางผิดได้นะ แต่ไม่รู้ราคาจะได้เท่าเดิมหรือเปล่า นะครับ เก็บมา เก็บมาวาง โอเคโอ้ตอนนี้ผมมีตังค์200 บาทแล้วนะอุ้ยตัวสปริง ตัวสปริงมาท่านผู้ชม ตัวสปริงตัวสปริง โอ้โอ้โอ้ โอ้ตังไม่ถึงตังไม่ถึง ตัวสปริง กระโดดข้ามเลยกินกินสวย แล้วก็ อุ้ยเบคอนเบคอนเบคอนท่านผู้ชม แถวนี้ต้องวาง2ตัวแล้ว โอเคเบคอนจะได้ตายเร็วๆตายไปซะเบคอน อุ้ยมาอีกแล้วเบคอน ท่านผู้ชมเบคอนมาอีกแล้ว เบคอน โอ้ยสปริงสปริงก็มาโอ้ระเบิดระเบิด เยอะเกินไปแล้ว สู้ไม่ไหวโอ้ big wave มาอีกโอ้ตาย ระเบิดตูมสวย สวยงาม โอ้สปริงมาอีกแล้ว ยังไม่หมดอีกเหรอ สปริงเยอะจัง ยิงเลย ยิงสปริงวางไปเลย สปริงเยอะมากโอ้โห อะไรวะน่ะทำไมมันมาเยอะอะไรขนาดนั้น อย่างนี้เราต้องวางเยอะๆโอ้ดูนูบดิท่านผู้ชม เฮ้ยแถว นี้ไม่น่า โอ้ no โอ้ no โอ้โอ้ รีบขึ้นมาหน่อยสิ ระเบิด กินยำยำ โอ้นูบฝั่งนู้นมันเยอะไปแล้ว โอ้ยกดเครื่องตัดหญ้า เราปล่อยให้มันเดินเข้ารถไปเลยนะ เครื่องตัดหญ้าบี้หัวเลย โอ้เริ่มขึ้นมาแล้ว เอาตายเลย <laughs> ตาย เสียงเครื่องตัดหญ้าโคตรดัง โอ้โห เยอะขนาดนี้เลยเหรอ แล้วมันวางอย่างนี้เนี่ยนะ มันไม่โอ้ ไม่แรนดอมสักหน่อยวะ มาอย่างนี้เลยเออ โอ้โห เหยียบเลย ประหยัดแถวกลางไปหน่อยนะครับ เหยียบหน่อยสิ จะไปทั้งอันเลยไหม โอ้ไปหมดเลยอยู่ โอ้ไปเกือบหมดเลยอ่ะ ไม่ดีเลยอ่ะ ไม่น่าจ่ายไปเลย100 กว่าบาท เปลืองตังค์ชิบหาย หามึงเก็บไว้ดีกว่าเยอะเลยโอ้โห อันนี้มี big wave 2 อันเลย โอ้2 big wave 2 wave นะ เยอะเกิน โนตายเก็บเหรียญ เหยียบไม้ ตาย เอาเก็บดิ นี่ ตาย <laughs> เฮ้ยผมว่าข้างบนก็น่าจะตายนะ ค่อยๆเดินมาอย่างช้าๆนะครับ ตาย ข้างบนตายไหม ตาย <laughs> โอเคไม้เราหมดแล้ว เฮ้ย สปริง สปริงมา กระโดดข้ามทานตะวันหน่อยสิ ข้ามไปเลย แล้วก็กินด้วยเอา <laughs> กินด้วย <laughs> ชอบท่ากินเกมนี้มากเลยนะผู้ชม โอ้มันกิน โอ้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  โอ้ no โอ้ เกือบตายโอ้ย โอ้โหย โอ้ยเบคอนมาเอาวางไปเลย2อัน นี่แน่ นี่นี่ นี่175 บาทผมไม่มีตังค์เลย เดี๋ยวไหนลองดูหน่อยสิ ขอลองดูหน่อย ไหนวางไหน อู้ตัวน้ำแข็ง ถุยออกไป โอ้เป็น snowman อุ้ย เป็นก้อน snow ด้วย อุ้ยเลือดลดเยอะอยู่นะ อุ้ยดีอยู่ ดีอยู่ดีอยู่ ดีมากดีดี ดีโคตรๆเลย นะครับอย่างนี้ดี สวยงามเลย โอ้ โอเค รัวมากรัวมาก โอ้ตาย ตอนนี้ผมไม่ขาดแคลนเรื่องเงินแล้ว โอ้ เยอะมาก ตังเยอะตังเยอะมาก big wave แรกมาแล้ว wave แรกมาแล้ว wave แรกมาแล้ว ไหน ขอทานตะวันเยอะๆ ไหนยังไม่เห็นมีสัก wave หนึ่งเลยโอ้มาแล้ว กำลังมาผมรีบร้อน โอเค ยิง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  ยิงไปเลยยิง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  โอ้มีเหรียญอีกแล้ว คู่ดาวนานมากเลยตัวนี้ ตัวสีฟ้า ตัวน้ำแข็งยิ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 ง ยิงไปเลยยิงยิง ตายไปเลย โอ้ย อันนี้ขุดทิ้งก่อน ถึงมันจะยังไม่ถึงเวฟก็เถอะ นะครับ โอเค อันนี้ก็ขุดทิ้งเหมือนกันวางอันนี้ลงไป โอเค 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 โอ้ สบายมากตอนนี้ วางวอลนัทให้กินหน่อย อ๋อ ยังไม่ได้กินเลยตายละ ตาย เฮ้ย สปริง สปริงมา กระโดดข้ามตอนนี้เลย กระโดดไปเลย กิน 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 เหมือนมันจะโดนสโลว์ด้วยนะ ตอนโดนไอ้นี่นะ โดนน้ำแข็ง มันก็สโลว์มากกว่าเดิม ทั้งๆที่ตอนแรกมันก็สโลว์อยู่แล้ว ดึง ดึง กินเลย อย่างนี้ต้องกิน โอ้ยไม่ไหวแล้ว ระเบิด ตูม ระเบิดเลย โอเค โอเค อุ้ย สปริงมาอีกแล้ว วาง โอ้ กระโดดข้าม <laughs> เกมนี้สนุกมากเลยนะ เอาจริงๆ อันนี้ไม่ใช่เกม Plants vs Zombie นะ อันนี้เป็นเกม Plants vs Noob ใน Roblox นะครับ ใครอยากมาเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อแมปไว้ให้ ใต้คลิปนี้นะครับ ในคำอธิบาย ยิงยิง โอ้ยไม่ไหวแล้ว ระเบิดเลย <laughs> มีสปริงอีกแล้ว กระโดดข้ามเลย แล้วก็กิน แล้วก็กิน ยำยำยำ โอ้ย เพิ่งเห็นข้างบน ข้างบนเยอะมากท่านผู้ชมดูสิ โอ้โห แถววางไปอีก ตายรัวๆ โอ้โอ้โอ้รัวๆ โอ้ย เก็บไม่ทันแล้ว โย้ย จะเปิด ยิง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  ยิงยิงยิง ยิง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  ยิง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 ไปเลย ยิงยิง เหลือตัวเดียว ระยำมัน ลุมระยำมัน ยิงยิงยิง ยิงยิง ตูตาย เย่ โอเคนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยล่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้า เจอกันคลิปหน้า ยูฮู